ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในช่อง GPF TH นะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมเราก็มาอยู่กันในแมพfisch กันเหมือนเดิมนะครับผมทุกคน ก็สำหรับใครที่สนใจเสื้อ GPF TH นะครับผมก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับผมเพียงแค่8 Robux นะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมทุกคน ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ เอาง่ายๆช่วงนี้ผมก็มีแต่แจกโค้ดนะครับผมทุกคนวันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดมาfisch กันเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมทุกคนอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมมาสอนใส่โค้ดกันเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนสำหรับใครที่ใส่ไม่เป็นละกันนะครับผมตอนนี้ก็จะพูดเสียงสั่นๆหน่อยนะครับผมมันหนาวมากเลยนะครับตอนนี้เช้ามากนะครับผมทุกคนเดี๋ยวไปดูวิธีใส่โค้ดกันเลยครับผมอย่างแรกนะครับผมให้กดไปตรงเมนูนะครับผมทุกคน แล้วให้ทุกคนเลื่อนไปล่างสุดเลยนะครับผมทุกคน ทุกคนก็จะเจอกับที่ใส่โค้ดแล้วนะครับผมทุกคน ก็ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับผมทุกคนก็ผมพูด ติดขัดหรือเสียงสั่นเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมทุกคนพอดีช่วงนี้หนาวมากนะครับผมทุกคนแล้วผมเพิ่งอาบน้ำมานะครับผมทุกคนผมต้องไปทำธุระต่อนะครับไม่ว่างนะครับก็ต้องเลยมาอัดคลิปก่อนนะครับผมทุกคน ก็ฟังไม่รู้เรื่องฟังอะไรก็ต้องขอไปด้วยนะครับผมทุกคนก็ดูแลกันด้วยนะครับผมทุกคนช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับผมทุกคนระวังเป็นไข้กันนะครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูโค้ดที่1กันเลยนะครับผมทุกคนโค้ดที่1นะครับผมทุกคนใส่ตามผมได้เลยนะครับผมหรือผมจะเขียนตรงนี้ไว้ให้นะครับผมทุกคนตรงหน้าจอนะครับให้ทุกคนพิมพ์ตามเลยนะครับผม ถ้าฟังผมก็จะอาจจะไม่รู้เรื่องหรืออาจจะใส่ผิดได้นะครับผมทุกคนนะครับให้ดูดีกว่านะครับผมทุกคนก็โค้ดแรกนะครับผมทุกคน A D นะครับผมทุกคน V E N T นะครับผมทุกคนใส่ไปเลยนะครับผมทุกคนอ้าวใส่ไม่ได้เฉยนะครับเดี๋ยวเราไปดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับผมทุกคน ก็เราก็จะไปไวมาไวกันหน่อยนะครับผมทุกคนก็โค้ดต่อไปนะครับผมทุกคน R F G นะครับผมทุกคน ใส่ไปได้เลยนะครับผมทุกคนนี่นะครับทุกคนก็จะได้รับของตามนี้เลยนะครับผมทุกคน สำหรับโค้ดที่3นะครับผมทุกคน 150,000นะครับผมทุกคน150เราไม่ต้องใส่ลูกน้ำนะ000นะครับผมทุกคน นี่นะครับ150,000อ้าวไม่ถูกเฉย เดี๋ยวลองใส่ลูกน้ำหน่อยดิ แป๊บนะครับผมต้องทดลองนะครับผมทุกคน เผื่อเราทำผิดพลาดนะครับผมทุกคน ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมทุกคนก็แสดงว่าโค้ดนี้ไม่ได้นะครับผมทุกคนโค้ดไหนใส่ได้ก็จะเห็นว่าใส่ได้ในคลิปนะครับผมทุกคนเพราะว่าผมก็ใส่ไปพร้อมๆทุกคนเลยนะครับผมทุกคน สำหรับโค้ดต่อไปนะครับผมทุกคน T H A นะครับผมทุกคน N K นะครับผมทุกคน แล้วก็ตัว Y ใหญ่นะครับผมทุกคน O U นะครับผมทุกคน F O L L นะครับผมทุกคน ลืมบอกนะครับ F ตัวใหญ่นะครับผมทุกคน ให้ใส่ตามก็ได้นะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมเขียนไว้หน้าจอให้นะครับผมทุกคน L L แล้วนะครับผมตอนนี้ <laughs> O W นะครับผมทุกคน E R S 2นะครับผมทุกคน อ้าว อะไรเนี่ย มันคืออะไรอะมันเขียนอย่างเงี้ยครับทุกคน มันคืออะไรใครรู้บ้างครับผม ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมทุกคน สำหรับโค้ดต่อไปนะครับผมทุกคน โค้ดที่ 5 นะครับผมทุกคน F I S H สำหรับโค้ดนี้ก็ใส่พิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับผมทุกคน I N G M A S 2 4นะครับผมทุกคน นี่นะครับ อ้าว นี่โค้ดไม่ถูกต้องเฉย นี่ที่แท้มันต้องขึ้นแบบนี้นะครับ แต่เมื่อกี้มันไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะทุกคน นะครับผม มาดูโค้ดสุดท้ายกันเลยนะครับผมทุกคน M E โค้ดนี้ก็ใส่พิมพ์ใหญ่หมดนะครับผมทุกคน R R Y นะครับผมทุกคน F I S C H M A S นะครับผมทุกคน นี่นะครับ ก็จะได้รับของตามนี้เลยนะครับผมทุกคน ก็สำหรับโค้ดในวันนี้นะครับผมทุกคนก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมทุกคนมี 6 โค้ดนะครับผมทุกคน แต่เหมือนจะใส่ได้แค่ 2 โค้ดนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมทุกคน ตอนนี้ก็โอ้โหหนาวมากนะครับผมทุกคนปากสั่นเลยนะครับผมทุกคนก็ที่ผมพูดติดขัดหรือว่าพูดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมันเป็นเพราะความหนาวล้วนๆนะครับผมทุกคน นะครับหนาวมากนะครับผมทุกคนก็บ้านใครหนาวก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมทุกคนไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับหนาวมากเลยครับผมทุกคน ผมไปห่มผ้าก่อนนะ เดี๋ยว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  ก่อนที่จะไปนอนห่มผ้านะครับผมทุกคนพอดีผมหนาวจัดนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมทุกคนก็ลืมบอกนะครับผมทุกคนขอโทษด้วยนะครับผมฝากกดให้ด้วยนะครับผมทุกคนไปแล้วครับผมหนาวมากนะครับผมทุกคนใครสนใจเสื้อ GPF TH ก็ไปซื้อได้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวลิงก์ใต้คอมเมนต์ไม่ใช่ใต้คอมเมนต์ดิใต้ description เลยนะครับผมทุกคนหรือใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มใน Roblox ก็ไปเข้ากันได้นะครับผมทุกคนไปแล้วครับผมโอ้โหปากสั่นจัดเลยตอนเนี้ย ไปแล้วครับ หนาวจังเลยเว้ย